นะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะฮะ ตาพร่าตามัวนะครับ หรือว่าเจ็บตานะครับ เกิดจากการอักเสบหรือผงเข้าตาแล้วเราเอามือถู แล้วเกิดการเจ็บนะครับ ดูทางนี้นะครับเนาะ จุดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหม ข้อบวมๆ มาเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเนาะ แล้วก็ด้านข้าง เขาจะมีอยู่แต่ละนิ้วนะครับ จะมีอยู่ 3.1 จุดนะครับ 2 จุด 3 จุด นิ้วนี้ก็เหมือนกัน 1 จุด 2 จุด 3 จุด 2 นิ้วจะเป็นตานะครับเนาะ วิธีกดนะครับเนาะ ให้เรากดลงไปอย่างนี้ แนบๆ อย่างนี้นะ กดจุดละ 5 ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ เหมือนกันทั้งสองนิ้วเหมือนกัน เวลาเรากดลงไปปุ๊บนะฮะ มันจะเป็นเม็ดๆ ไต่ๆ นะฮะ เล็กๆ นะฮะ มันจะทำให้เราเจ็บมากนะครับ แสดงว่าสายตาเรามีปัญหานะครับ คนสายตาสั้น สายตายาวพวกนี้นะ สามารถปรับได้นะครับ สายตาพร่ามัวพวกนี้ เจ็บตาพวกนี้นะ ตาอักเสบนะ เนี่ย เกิดจากการผงเข้าแล้วเราถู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 แล้วมันเจ็บนะ มันขัดมันเคืองพวกนี้นะ สามารถกดได้ จุดละ 5 ครั้งนะครับ สองนิ้วเนี่ยจะเป็นตานะครับ นะฮะ ก็ใช้นะฮะ ครีมทาผิวอะไรก็ได้ฮะ ให้ลื่นๆ หน่อยนะ อย่าใช้ของร้อนนะฮะ อย่าใช้ของเย็นนะ เห็นไหม กดประมาณนี้ฮะ เนี่ย จุดละ 5 ครั้งนะครับเนาะ ก็จะมีอยู่จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสามนะ นะ จุดหนึ่ง จุดสอง จุดที่สามนะฮะ ท่านลองทำดูนะครับเนาะ นะ ลองทำทุกวันทุกวันนะฮะ ต่อเนื่องกันสัก 4-5 วันนะ สายตาท่านก็จะดีขึ้น ให้ท่านสังเกตดูนะฮะ ท่านจะรู้ได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับเนาะ นะครับ